We lost men,
We lost mate.
but in your blood remains the iron that gives strength to your hearts. Use that passion for this, our final assault.
พี่
บ่นนี้อ่ะ
ยึดได้ 2 จุดอะ โอ้
Last Attack
Attack การจู่โจมครั้งสุดท้าย
จมครั้งสุดท้าย ไหนอะ
Flame Trooper Sentry SMJ
คืออะไรอะ
Sentry Elite Class แล้วก็ Ten Rider KK คิริโตะสงครามโลกครั้งที่ 1
มีอะไรสิไหม
ไอ้ที่นั่นเข้าไปลำอยู่อะพี่44คิวแล้วพี่ Location Since created and availableใน your location.
รอดรอดรอด ยิงกันเลย
โดนเหรอพี่พี่แม่งเฟียว
พี่โดนสไนยิงไอ้เหี้ย เฮ้ยขอบคุณมากหมอ
บ้านพังหมดเลยไอ้เหี้ย โอ
กูติดไฟตายก็
้
วีรอดไฟแอดเบ
ไม่เป็นไรพี่อีกรอบหนึ่งพี่
เฮ้ย
พวกเรายังไม่แพ้
ใช่แม่งเซนที่เหี้ยอะไรมาเต็มหมดแล้วพวกแม่งก็เอาไปแจกไอ้เหี้ย
อู้ระเบิดเหี้ยโอ้
<laughs>
มันเล่นนักอะไรทำไมนักหนาวะไอ้ปืนคอไอ้เหี้ยเนี่ย
มันยิงได้มันได้เปรียบกันพี่
กูไม่ไหวอะ
ทำไมกูยิงไม่โดนมันวะไอ้เหี้ยมันก็ยิงเอ้ย
โดนด้วย
แนวหลังไม่มีหมอว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูอ้อมตุ๋ยแม่งเลย
sniper ตาย
บุกโคตรยากอ่ะ
กูโดนเลย
ตายได้ไงนี่
กูโดนเลยหนาเลย
ไม่เลยพี่คำถามเดียวกับผมในใจเลย
มากูกลับไปเล่นปืนที่กูแบบ ชอบที่สุด
ปืนอะไรพี่
หืม
ปืนอะไรพี่
ปืนที่พี่แบบเล่นบ่อยที่สุด
ภายในใจใน
ได้พี่
ฟังเรา
เฮ้ยพี่ไปแล้วแก
ยังไม่ ฟังไม่ได้
พี่เดินถือปืนยาวเลย กระโดดข้าม
มาเล่นให้ดูว่าการยิงแบบ Valorant มันเป็นยังไง
มันสไลด์ไม่ได้เหรอวะ
ก็อะไรได้กดสี่หรือกดปุ่มเดินนั่นแหละ
เฮ้ย
จิต
โอ้ยแม่งเอ้ย
ไม่เห็นได้เลยก็
เดินอย่างนั้นก็ตายพี่ไปเดี๋ยว
สไลด์ไม่ได้ก็
อะไรได้ผมอะไรได้
กดวิ่งแล้วก็ตัวซีอ่ะ
กดนั่งอ่ะพี่
อ่ะ fuck hell กูโดนอะไรอีกอะไอ้เหี้ย
ตอนนี้เจดากีพิโกเบิน
เดี๋ยวนี้เจ๊เขา
ไม่เห็นสไลด์ได้เลย
ตาย ตายโหงตายหากันตัวน่ะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยได้หมอมาแทน เอาไปเอาไปไอเด็ดไอเด็ดไอเด็ดเอาดิเอายาไปเด็ด
เดด
เด็ด
ได้เลยครับไอเดด
เด็ดเด็ดไอ้ด้วน
ทำไมไอเดดเป็นคนเยอรมันได้วะ
ไอเด็ดสัญชาติเยอรมัน ชื่อจริงๆคือ
เดดไอด้วน
อะไรนะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
นี่อะไร มาเจ
ดันเวอร์ดัน
กูถือเข็มวิ่งอ้อมไป
ดันเวอร์ดันดันเวอร์ดันแม่งเล่นยากจริง
เห็นไรเดอร์นี่หว่าไอ้เหี้ยมากูตามมึง
เป็นเทเลเดอร์ คิริโตะพี่เทเลเดอร์ที่ไหน
ไม่กล้าสู้ยิงมั้ง
กูบอกเลยนะกูแบบถ้ากูสู้ไม่ได้กูจะเอามีดเอ้ยจะเอาเข็มแทงแม่งไอ้สัส เพราะกูถือเข็มเป็นอาวุธเลยไอ้เหี้ยตอนนี้
แม่งเหี้ย
โอ้ยใครเจ็บใครเจ็บอ้าว
ทิมดัก
เจ็บเจ็บ
จิ้มไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยระเบิด
เอาเลือดเอาไปเอาไปเอาเลือดไปเพื่อนเอาเลือดไป
โอ้ย
โอ้ยมึงอย่าเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งเกิดรอกูก่อนพระเจ้ายังไม่รับมึงไอ้เหี้ย
ระเบิดระเบิด
ก็ยังมารับมึงอยู่ที่
ตื่นตื่น เฮ้ยโอ้ยเหี้ยไฟ กูตายเยอะข้างหน้าแบบตายเพียบหมอมาแล้วน้อง โอ้ย
เจอคิริโตะไอ้เหี้ย
ไปกิริไฟจัดหนัก
เหี้ยเนี่ย
ผมเจอ
อ้อม
ทำไมไม่
อ้อมดากมันก็ไม่ได้ไอ้ที่อ้อมดากมันดิ
คิริโตะ ฝั่งมันวิ
ยิงอ้อมด่าไม่ได้
อ้อมดาก เฮ้ยมาว่ะ
มาว่ะ
เอาปืนพกไปยิงแม่งเลยวะ
เฮ้ยยึดได้เฉย ได้โปรดอย่าพรมแก๊สไอสัตว์กูขี้เกียจนะ
ใช่ แล้วด่านเวอร์ดันแม่งไม่มีอันนี้เลยนะไม่ได้มีพวกไอ้แบบ เบเฮมอตอะ
ปืนพก sniper ปืนพก sniper
ที่เป็นโมเฟเซอร์ เอ้
โอ้ยสวย
ย
We have taken the sector.
สุบาราเค สุบาราชิ
ปืนพกอะไรวะมี40 นัด
เข้าหัวเข้าหัว
Clear the sector from enemy presence.
assist ไหม assist ไหมไม่มันไม่ตายมันไม่ตายเฮีย
ตายแล้ว
นี่มึงดำยิงถึงบ้านไอ้เฮียกูวิ่งออก
We have secured the sector.
จุดสุดท้ายอ่ะโคตรยาก
เออมาเอาจุดสุดท้าย
กินหาพ่ออ่ะ
แหกปากเว้ย
จงกรีดร้อง
แหกปากกูไม่ได้กิน
จงกรีดร้อง
เออ
จงหวาดกลัว
กินลองจริง
ขวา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 มันหมอบอยู่
โอ้โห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 บังเกอร์พี่ อะไรบังเกอร์พี่
พี่บอกแล้วมันอยู่ขวามือ
เดี๋ยวฉันจะ เกิดขึ้นมา
เย้ยนมหมีปั่นไม่ช่วยอะไรเลย
The final objective is within our reach.
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนหัว
ต้องลองกินนมเมียปั่นดูก่อนเผื่อจะช่วย
โอ้โดนไปแล้วสุดยอดมากพี่พูดเลย
โอ้ยอย่าเลยเหี้ยรสชาตินมเมียไม่ได้อร่อยอย่างที่มึงคิด
พี่ลองอ่ะพี่
ไม่พี่เคยเห็นคนแบบมันลองกินแล้วเว้ย
มัน
อ๋อ
ไม่เห็นมีรสชาติเลย
เขาดูดเฉยๆพี่เขาไม่เอาน้ำหรอก
ผม ใช่
ไม่ใช่
ผมก็กินแล้วพี่ไม่เห็นมีรสชาติเลย
มัน ไอ้เหี้ยอันนั้นมันคนละนม อันนั้นมันดูดเนื้อไอ้เหี้ยดูดแต่เนื้อน่ะมันไม่ดูดน้ำไง
ไอ้เหี้ย หลุดตลอดเนี่ยกัดตลอด
เมื่อก่อนผมก็ชอบนะพี่
หืม
แต่เดี๋ยวนี้ต้องเลิกพี่
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าไม่เลิกเขาจะไม่ให้เย็น
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ย
อุ้ยออกอากาศไปแล้ว จะตัดออก
เหี้ยเนี่ย ไงเป็นงั้นอ่ะเขาไม่ชอบอ่ะพี่
เขาแบบว่าไม่
ไม่หมายถึงดูดเนื้อไอ้เหี้ยดูดเนื้อ
ใช่
อ๋อดูดเนื้อ
ดูชาอะไรไอ้เหี้ย
เหี้ยพี่
ไอ้ก็มัน innocent เกินไปอ่ะมันเกินไปปะ
ผมไม่ได้
น้องชาย
เนื้อผมหมายถึงดูดเนื้อที่เป็นหัวนมไหน
โอเค เข้าใจพี่เข้าใจ ทำไมเอเราโดนตอกวะ
ไม่เราตอกเอมันพี่
ตอก เทีย
ตอกอยู่นี่หว่าไอ้เหี้ยไปตอกไม่ตอกสั่งไว้
เออเราตอก เราไม่ได้กันพี่เราบุก
โหตอนกล้องสั่งตัวละครพี่วิ่งเร็วขึ้นนะ
ใช่อ่ะ
มันมี perk กันดิ
อังกฤษ อังกฤษ
อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
เจอกูยิงสะกด
นี่อยู่นี่นี่ไงลูดแม่งเลยไอ้สัตว์วิ่งกลับกอ
ยิงสะกด
พี่เร็วจริง
ยา
กระสุนกูเยอะเว้ยยิงสะกด ปืน
perk ที่เป็นรูปเท้าอ่ะมันช่วยวิ่งเร็วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคิริโตะคิริโตะไอ้
ใช่
ไอ้เงินซื้อ
อย่าได้หิวอย่าได้หิวไอ้เหี้ย
พี่
โอ้ยไฟ
พี่ยิง
ไฟไฟ
ทะลุไปเลย แต่ผู้พรอง
เหี้ยไม่ถูกด้วยเหี้ยปลาคุ้มครองไง
ลูดครับลูดลูดทุกคนน่ะบอกเลย แทงไอสัตว์ล็อกเก็ตล็อกเก็ตอัตตีแทง หมอหมอเออสวยงาม ได้เวลาปาระเบิดสแปมเข้าไปดีเฮียรออะไรล่ะมึงเป็นเฮียอะไรนักหนาปาอัดหน้าแม่งไอ้เฮีย
เหี้ย
ปาแม่ง
ไปเลยกองพลฮีโบ
โอ้ยเหี้ย
ตอนนี้ขาหักไปแล้วไอ้เฮียขาขาดอะพี่เดินไม่ได้ไอ้เฮียพี่ต้องคานไปไอ้เฮีย
เหี้ย
หมอชุบขึ้นมาอ้าวขาไม่มีนี่หว่าแล้วก็พี่ก็แบบไม่เป็นไรหมอผมไปต่อได้ก็คานหนี
อะไร
แล้วไปต่อได้
ใจแม่งรักเลยไอ้เฮีย
เหี้ยต้องอยู่เว้ยไม่อยู่ไม่มี
หมอเฮ้ยหมอชุบได้ด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหเก่งเกินกู reload อ๋อไอ้เหี้ยโอ้โห
พี่หมีกูสู้อย่างนี้จังไงอ่ะ
พี่เจอคิริโตะแบบ
ไม่
เหี้ย
วิ่งมาแบบ
เหี้ย
ยา ปัสไซ
มันตีทีเดียวพี่ไม่ติดแอนิเมชันด้วย
ปีเตอร์แอคแท็กไว้เฮีย
เอาเหี้ยอะไรมึงสวดบางระจันมึงสวดเหี้ยอะไรให้กู
ไม่
มันจะเข้าคลิปไอ้ไฟนะ หรือมันไม่เข้าวะ
ท่านขุนท่าน
ตัดไม่ได้นะบอกให้
อะไรวะ
ตัดเสียงไม่ออก ถ้าเสียงเพลงมันเข้ามันตัดไม่ออกโอ้ยเชี่ยโดนอะไรวะ
ไปแล้วพี่
นี่มีหมอไอ้เหี้ยสวยแล้ว กูรูดระยะนี้ รูดเหมือนอยากรูดไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไอ้ไฟ เด็ดเด็ด
พี่นอนเฉยๆ
เด็ด
พี่นอนเฉย
เด็ด
คุณเด็ดคุณเด็ดคุณเด็ดได้ผมหมดแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูเข้าบ้านเลยกูตายไอ้เหี้ย sniper ไอ้เป็น
Half of our forces remain.
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยนัวนัวนัว
อุ้ยเชี่ย
นัวใส่นัว
วิ่งแล้วเข้าวิ่งแล้วเข้าเอวิ่งแล้วเข้าปีเอวิ่งเข้าปีเอแล้ว
อุ้ยหมอมาหมอมาหมอมา
โอ้โหแม่งเอ้ย
เงินได้
โอ้ยอยู่หลังบังเกอร์ทางขวาเออเพื่อนเข้าแล้วว่ะในที่สุดการตายกูก็ไม่ใช่ประโยชน์
ไอ้เหี้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่ ใส่หน้ากากกันแก๊สรอเลย
สแปมเข้าไป สแปมเข้าไป
เฮ้ยใครอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเกิดด้วยดิ
เหี้ย
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาวะเอาวะ
โอ้โหควันเหี้ยอะไรทั้งหนาไม่รู้เนี่ย วิ่งตามพี่หมีไปพี่หมีต้องมีของดีเนี่ยจะไม่ตายเลยเรียบร้อย
เออพี่แม่งมี
ไปมาอยู่ข้างล่างเต็มเลยในหลังบังเกอร์เพียบ
ผมปีนมาแล้วพี่ แก้แค้น
พี่เข้าใกล้ๆประชิดแล้วถ้าพี่เจอไอ้พวกยอดมนุษย์ที่มันแบบประหลาดนักประหลาดนะพี่ก็กด F spam แบบมันบ้าง กูอยากได้ยา กูอยากได้ยา
ตามมาทหาร กระจายนำเอง
โอ้
เอ้าทำไมกูเกิดกับเพื่อนไม่ได้วะเนี่ย
ตายเฮียโอ้โห
ที่มันยิงปืนใหญ่พอนะ
มันมีคนอยู่ด้านหลังมันมีคนบล็อกไอ้มีแบ็ค มันมีบล็อกมีแบ็คไอ้เหี้ย แบ็คมันเยอะ คือเข้าไปก็ตายอ่ะ
หมอขึ้นมา
วิ่งเหี้ยโดนสปอร์ตมึงเห็นปะ
อย่า จะไปหมอเยอะจังวะ ไหนวะมันอยู่ไหนอะ
มาแล้วครับฟู่ อย่าไปแล้วครับฟู่
วิ่ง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 
เจ๊คิริโตะของแท้
สโมก
สแปมหาพ่อมึงก่อน
เนียน
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
อู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เก่งว่ะ
เข้าไปยังไงให้แบบรอดวะมันมีเทคนิคไหมวะ
หมอบพี่วิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วนอนลงไปวิ่งแล้วนอนลงไปวิ่งแล้วนอนลงไปพี่
เหมือนแบบว่า เคยทำอยู่เดี๋ยวนะ
เออ
นี่จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยหมอว่า หมอมา
โอ้โหไม่โดนหัวกูเต็มๆไอ้เหี้ย
นี่เราจ่อปากอ่าวอยู่นะพี่นะ
งอนระเบิดไป
เออพี่จอยอยู่พี่จอย พี่จอลังไข่มันอยู่
กูโดนแก๊สโดนตายเลย
โอ้ยเชี่ยโดนยิงหัว อะไรวะเนี่ยแก๊ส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 
แก๊สแก๊สแก๊ส
วู้
โอ้โหแม่งเอ้ยมันวิ่งมายิงกูเลย
เฮียมันเอาเอแล้วพี่
อ้าวเอโดนหลอย
ใช่ ใครเหลือเอกูขอให้มันเป็นหมันในเฮียไม่มีอะไร
มันดันไม่เข้าวะแม่งตายเอง
ไอ้เชี่ยลูกซองก็
ลูกซองเว้ย
อยู่ข้างล่าง
ลูกซองเหรอ
เออเนี่ย
เออว่ะมีคนเล่นไอ้
เออว่ะ
อะไรอะ จำชื่อไม่ได้ไอ้วินเชสเตอร์เนี่ย
หมอ หมอกูอยากโง่ไอ้เหี้ยวิ่งลุยไฟแล้ว
โอ้ใครยิงช่วยวะเมื่อกี้เกือบตายแล้ว ไอ้เหี้ย
วิ่งแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ย
เข้าเอเลยครับดันโคตรเอแม่งเลย
วมึง
โอ้ยเชี่ยซองไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะเอาใช่ไหมไอ้เหี้ยได้
เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอ
เล่นได้เหมือนกันไอ้เหี้ย
M79 อเมริกาประดิษฐ์ไอ้แบบ
ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ด้วย
เยอรมันประดิษฐ์
ขอที่เกิดขอที่เกิดแบบตึงๆ สักคนหลบหลบอย่าเพิ่งตายไอ้เหี้ยตาย
ทำไมเราขึ้นไม่ได้
แปลกมากที่ก็แปลกใจเหมือนกัน
อ้อมซ้าย
ไอ้เหี้ยนั่นยิงไป100 กว่าตัวแล้วพี่
ใครวะ
ฝั่งตรงฝั่งข้ามนู่น
เอากูใส่หน้ากากแต่ว่าไม่มีหน้ากากบังหน้าคืออะไรวะอ้าวตาใสครับตาใสโอ๊ย
เอาฝั่ง อุ้ยเหี้ยระเบิดลอยขึ้นฟ้าไอ้จัดกูตายเกือบทุกคนนี้ไป
เล่นแล้วน้ำลายไหลไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย sniper มันแรงเว้ยไอ้เหี้ยเข้าเข้าเข้า
50 of our soldiers remain.
สนุกจะตายพี่
50ตัวสุดท้ายไอ้เหี้ย
ผมตึง เราตึง
ตึงอะไรวะก็
พี่หมีแม่งยิงไป38ตัว
ยิงได้ไงวะกูยิงไป8ตัว ไม่พูด
ที่7
พี่หมีกูบันไซไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวมันเหนื่อยพี่วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออก
เออ หาที่หลบเอาข้างหน้า ไปไปไปเด็ดเด็ดเด็ด
พี่เกลียเลยนะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูติดไปไง สแปมระเบิดเข้าไปเลยไปสแปมเข้าไปเลยปาปาเข้าไป เคลียร์เข้าไป
Last Attack แล้วเนี่ย
มันสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเหี้ยในน้ำไม้หน้าเต็มหน้าเอาเลยพี่
เดี๋ยวต้องเคลียร์ด้วยไดนาไมต์เว้ย โดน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 ไอ้กล้อง
มีพี่โดนตัวนึงอ้าพี่อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอ้า
เออโดนอีกไอ้เหี้ยโดนไดนาไมต์รัวๆไอ้สัตว์ ขอบคุณมากหมอจะโดนระเบิดอีกรอบไอ้เหี้ยโอ้โหตาย
มันโดนกูคนเดียว
อ่ะโดนอะไรอ่ะโอ้โดนระเบิดมอต้า
เออ ใช่มอต้ายิงรัวๆเลยพี่
จะแพ้อะไรไอ้เหี้ย
มอต้าแม่งร่วงว่ะเปี้ยวเวว เววเวว
ฝั่งเราไม่มีมอต้าเหรอฝั่งเราทำไมไม่ยิงสักคนเลยวะ เล่นบุกอย่างเดียว
มันต้องบุก มันต้องบุกใช่ครับ โอ้
20 of our soldiers remain.
ต้องมี สนับสนุนดีวะ
บ้านคนพังหมดไอ้เหี้ยยิงกันไอ้นี่
อืม
มีกระเบิด ระเบิด
พี่ปีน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 ไปรูดให้เดี๋ยวพี่ปีนไปรูดให้พี่เข้าแล้ว โอ้แม่งลูกซองไอ้เหี้ยเอ้ยโดนลูกซองยิงลูกซอง
อู้เหี้ยปิวกระเด็น
แม่ง
โอ้ไม่มีจุดหนึ่งที่แบบโดดข้ามเข้าไปแล้วยิงได้เลยนี่หว่า
แม่งมั่วชิบหายเลยเหี้ย
ใช่ ด่านต่อไปเอาไหม
เป็นไงครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ